สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสุ่ม อันอย่างนะรีโนคริสต์มาสวันที่2แล้ว โอ้ ลืม <laughs> วันแรกลืมอัด เพราะว่าไปข้างนอกเฉยๆ วันนี้มาอัดวันที่2ไปกันเลย วันแรก ของการถ่ายคลิป โอ้โห เกลือ ฮะ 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 เอาจริงดิ หลุด หมดเลย ไม่ซ้ำด้วย โอ้โห ชีวิต ไม่มีตัวแบบไม่ซ้ำเลย ซ้ำๆทั้งนั้นเลย โอ้โห โอ้โห ตัวแรกมาแล้ว หู ลูน่า ตัวที่2 ตัวไรหลุดมารอบนี้ โอ้โห โอ้โห โดนเล่นเสร็จแล้ว โอ้โห อีโอ เฮ้อ เชิญพบกับวันที่3เลยจ้า วันนี้มาเปิดกับวันที่3กันเลย ไปกันเลย เออ เกลือ <laughs> เกลือ หนักกว่าเมื่อวานอีก ไม่เป็นไร วันนี้เราจะมาเปิดวันที่4ไปกันเลย ไม่รอช้า เฮ้ย โหลดแล้ว เฮ้ย โหลดแล้ว โหลดแล้ว เอ้ย ได้ตัวอะไรอ่ะ ขอมาโฮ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  เออ ตรงเลท ฮิฮิ ตรงเลทเชย ตอนนี้ก็ลุ้น หลังจากนี้ก็ลุ้นแต่ตัวไม่ซ้ำละกัน
妹にはお兄ちゃんとクリスマスを過ごす権利があるんです。
โอ้ วันนี้สู่วันที่6กันแล้ว ไปกันเลย อะฮือ เกลือ อือหือ เข้ม จะมาเปิดวันที่7กันแล้ว ไปกันเลย อือหือ เกลือ ใช่ไหม ใช่ มันคือเกลือ <laughs> โอ้ย เสียงแหบ <coughs> ไปวันที่8กันเลยค่ะ ไปเลย สุ่มวันที่8กันแล้ว ไปกันเลย เกลือไหม เฮ้ย จะรีโนะไหมนะ เฮ้ย จะรีโนะไหมนะ ดูสิ รีโนะเธอรีโนะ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  ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่จริง <laughs> เป็นวันที่9ค่ะ วันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้วละมั้ง เพราะว่าจะไปตู้ของสามหน่อประจนภัยแล้ว จะอยู่ในคลิปหน้านู่น แต่ก่อนอื่นนี่กดไปก่อนเลย เกลือยันวินาทีสุดท้าย ขอขอบคุณที่มารับชมคลิปนี้ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ